เลยเนาะพร้อม
พี่เป้ขึ้นไลน์ยัง
ค่ะค่ะเป็นไงคะวันนี้ได้ออกอีเวนต์มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเลยค่ะ Interactive
ครับผม Interactive Exhibition นะครับก็เป็นงานที่สรรพากรจัดขึ้นนะครับผมที่
Exhibition ค่ะ
co กับทาง Eyedropper Field นะครับจะเป็นนิทรรศการที่เหมือนกับว่าโชว์มุมมองของบ้านนะครับในมุมมองต่างๆนะครับมีทั้งห้องนอนนะครับห้องน้ำแล้วก็
ค่ะ
ห้องกินข้าวนะครับเพื่อเป็น ตัวแทนของความรู้สึกต่างๆของคนในครอบครัวนะครับผมซึ่งผมมองว่าก็เป็นพื้นที่ที่ดีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีความสนใจในเรื่องบ้านเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยก็จะได้คำตอบที่ตัวเองต้องการกลับไปแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะงานจัดที่นี่เลย
ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมวันที่
ค่ะ
12 ถึงวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับ
สำหรับตัวนนท์คุณเองชอบมุมอะไรเป็นพิเศษไหมครับเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันของเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับอ๋อถ้าพักผ่อนก็แน่นอนครับต้องเป็นห้องนอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ก็นะเราเหนื่อยๆกลับมาการได้ทิ้งตัวลงเตียงนอนที่เราคุ้นเคยมันเป็นสิ่งที่ฟินครับผม
ค่ะเราชอบความอะไรในห้องนอนของเราเป็นพิเศษที่แบบพิเศษสุดที่แบบเฉพาะนน
หมอน
เตียงนอน
<laughs>
<chuckles> หมอนครับผมหมอนใช่ๆเพราะว่าหมอนเนี่ยผมลองซื้อมา10ที่ได้กว่าจะเจอหมอนที่มันเป๊ะกับคอเราจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยมันรู้สึกว่าเออมันพิเศษสำหรับเราครับผม
ค่ะ
อ่ะงั้นชวนชวนหน่อยละกันเผื่อใครที่อยากมาดูมุมมองการแต่งบ้านหรือไลฟ์สไตล์อะไรก็มาที่นี่
อ๋อ ใจเพิ่มเติม
ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแนวทางนะครับของบ้านนะครับผมเชื่อว่านิทรรศการนี้ก็น่าจะเป็น บอกคำตอบอะไรหลายๆอย่างให้กับทุกคนได้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง choice แล้วกันให้กับทุกคนนะครับก็จะจัดที่สยามเซ็นเตอร์นะครับวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะเอาไว้รุ่นสร้างตัวสนใจสร้างเรือนหอหรือยัง
ใช่ใช่เอออ๋อครับผม
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
ครับครับผม <chuckles>
ค่ะ
อานนท์ครับขอถามถึงเรียกนนกุลได้ใช่ไหมครับ
ล่าสุดเออ
<laughs> ไม่ใช่ก็ตำแหน่งใหม่ที่เรา
<laughs>
อ่ะท่านคะล่าสุดเลยค่ะ
ได้รับเลยครับ
<chuckles> ครับอ๋ออันเนี้ยอันนี้คือก็จริงๆก็อยากชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องการเป็นอนุกรรมการเนาะ
แต่ว่า
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการนะครับ เฉพาะด้านภาพยนตร์เนาะ
อืม
ซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโอ้เป็นมีอำนาจหน้าที่ที่แบบยิ่งใหญ่มากแต่จริงๆผมจะบอกว่าเปล่าเลยคือในฐานะอำนาจหน้าที่ของอนุกรรมการเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับคนที่ รับผิดชอบในวิชาชีพนั้นๆมีความ specialist ทางอาชีพนั้นๆเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเสนอไอเดียเสนอโครงการเสนอนโยบายหรือว่ามีปัญหาใดๆก็ร่วมกันเสนอแก้ไขมากกว่านะครับแล้วถึงจะส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการอีกทีหนึ่งเพื่อรับการพิจารณานะครับผม
อ๋อ
ไปเข้าประชุมมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไปประชุมมาก็รู้สึกว่า ดีครับผมส่วนตัวผมอะมองว่าเราอะเข้าไปหาความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันแล้วผมว่ามันว้าวเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นไหมคะตำแหน่งนี้
ตื่นเต้นไหม คือพอเหมือนกับเรามีประสบการณ์การทำกับร่วมงานกับพี่ๆสมาคมนักแสดงมาอยู่แล้วอะครับเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเข้าไปเพื่อคอมเมนต์เพื่อเสนอไอเดียเนี่ย ก่อนจะได้รับตำแหน่งเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วตอนได้รับตำแหน่งเราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความ กดดันอะไรเท่าไหร่นะ
แต่เริ่มปฏิบัติการภารกิจตอนไหน
เลิกอะไรนะฮะ
เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน
ประชุม ปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน
ก็คือประชุมไปแล้วแต่ว่าเขาอันนี้ก็เริ่มเลยเลยปะครับ
เริ่มแบบ
คือจริงๆผมเข้ามาค่อนข้างหลังๆครับตอนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับหลายๆหลายๆโครงการหลายๆไอเดียก็เริ่มมีการรุดหน้าไปแล้วนะครับผมเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นรับข้อมูลมากกว่าแล้วก็แค่คอมเมนต์บางคอมเมนต์เท่านั้นเองที่ผมบางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปมันจะสมบูรณ์ขึ้นไหมเท่านั้นเองครับ
ถ้าถามว่านนกุลอยากผลักดันอะไรบ้างกับซอฟต์พาวเวอร์ที่ของภาพยนตร์ครั้งนี้
ทำอะไรบ้างเหรอครับ โอ้จริงๆผมอยากทำหลายๆอย่างมากเลยครับแต่ว่าไอเดียใหญ่ๆก็ คงเป็นยกระดับคุณภาพวงการบันเทิงนะครับผมแล้วก็ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์กับพี่สรยุทธไปเนาะคือผมแค่มองว่าอีก10ปี20ปีข้างหน้าผมแค่อยากให้เหมือนกับว่าเวลาที่ นักแสดงหรือว่าศิลปินบ้านเราไปที่ ต่างประเทศไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากให้รู้สึกว่าเขาได้รับเกียรติ จากเราหรือถ้าเกิดศิลปินนักแสดงจากต่างประเทศมาที่มาร่วมรายการที่บ้านเราก็อยากให้ เขารู้สึกว่าเขาเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในบ้านเรานี่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ผมมองว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ก็แปลว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเราต้องแข็งแรงมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับทางสากล ครับ
นนกุลครับสำหรับตำแหน่งนี้มันต้องแบบนอกจากทำหน้าที่อันนี้เราต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ยประชุมตลอดทุกอาทิตย์หรือว่ามันมีแบบเขาเรียกว่านะมีเวลาอย่างแน่นอน
อาครับผม
fix อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีเวลาแน่นอนครับแต่แน่นอนว่าเขาต้องบอกล่วงหน้าใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ถามว่าต้องไหม ผมพูดอย่างงี้ดีกว่าก็คือถ้าว่างก็เข้าถ้าไม่ว่างก็ไม่เข้าแต่ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะ อนุกรรมการทุกท่านอย่างน้อยก็ด้านภาพยนตร์เนาะทุกคนเป็นจิตอาสามานะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับทางทุกคนน่ะก็จะเข้าใจกันแล้วกันว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าทุกๆคนก็มี passion ในการจะพัฒนาวงการมากๆเพราะฉะนั้นก็จะสละเวลาของทุกๆท่านน่ะร่วมประชุมให้มากที่สุดอยู่แล้วครับ
อันนี้ต้องเขามีระบุเป็นเวลาไหมครับว่ากี่ปีหรือกี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
วาระเท่าไหร่
ปีละเออ
กี่ปีหมายถึงอะไรนะครับ
อยู่ในตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ตำแหน่งนี้
ผมอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมยังไม่ทราบเหมือนกัน
อ่ะนนกุลขอถามอีกเรื่องนึงเนาะมันก็มีอีกส่วนที่บอกว่านนกุลดูไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้
อ๋อ
อายุยังน้อยไปหรือเปล่า
ครับผมก็จริงๆก็ เข้าใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นครับเราแต่เรารู้สึกว่า พอทุกคนเป็นจิตอาสามาเนาะแล้วเหมือนกับว่าพอมันเป็นอนุกรรมการทางด้านภาพยนตร์ผมก็มองว่าทางรัฐอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่ควรจะได้รับความเห็นของ วิชาชีพ
อืม
ให้มันหลากหลายแขนงมากที่สุดในวงการบันเทิงสมมุติด้านภาพยนตร์ก็ควรจะมีผู้กำกับนักเขียนบทโปรดิวเซอร์นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในอนุกรรมการด้านภาพยนตร์เนี่ยมีนักแสดงทั้งหมด2ท่านนะ2คนนะครับก็คือพี่นัทนะครับแล้วก็ตัวผมเพราะฉะนั้นเมื่ออนุกรรมการภาพยนตร์มีทั้งหมด22ท่านมั้งเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนแล้วผมก็ส่วนตัวแล้วกันมองว่าก็ถือว่าเหมาะสมแต่ส่วนเรื่องอายุหรือวัยวุฒิ
อายุ
ก็ ก็มันก็หลากหลายความเห็นครับผมแต่ส่วนตัวผมมี
แต่ไม่
passion มากๆในการที่จะ ช่วยเหลือแล้วกันครับ
มันไม่นอยใช่ไหมเออมันจะ
จริงเรารู้สึกแย่ไหมคนมองอย่างเงี้ยคนมองอย่างเงี้ยว่ามันไม่เหมาะ
อ๋อผมเข้าใจได้ครับผมเข้าใจได้ก็ไม่ได้นอยอะไรผมมองว่าผลประโยชน์ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงไทยเรามันมากกว่าที่จะมาห่วงคอมเมนต์เหล่านี้
อืม
ครับ
ค่ะในใจคิดว่าอีกกี่ปีคะประเทศไทยเราแบบวงการบันเทิงจะแบบ เปรี้ยงป้างอ่ะในใจเรามีเป้าหมาย
ผมมองว่า
สอง
2 ปีเหรอฮะน่าจะเร็วไปไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เมื่อกี้เห็นนนก็บอกว่าอยากได้2ปี
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะคือผมมองว่า ถ้าจะให้เกิดความเคยชินเนี่ย จนทั่วโลกยอมรับอ่ะสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น10 ปี20 ปีมันต้องวางแผนระยะยาวครับผมมันไม่ใช่ว่า 3-4 ปีมันจะ
เรียงเลย
คือมันต้องได้รับความยอมรับจากสากลโลกนั่นถึงเท่ากับว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ค่ะหนูก็จะถ้าเขาให้อยู่ต่อ10 ปีหนูก็จะลุยต่อ
ก็ตราบใดที่ไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะ
แต่มาทำหน้าที่
รัฐไหนหรือว่าภาคเอกชนก็ตามนะครับถ้าเกิดมีอยากมีส่วนในการ
ค่ะ
ร่วมพัฒนาใดๆและถ้าเกิดอยากได้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
จากผมหรือว่าจากท่านใดก็แล้วแต่ผมว่า ทุกคนก็ยินดีจะช่วยอยู่แล้วครับไม่ว่าความเชื่อของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่
อ่ะ
ความรักให้
เข้าเรื่องราวของหัวใจบ้าง
สักนิดนึง
อ่ะครับถึงเรื่องอันนี้คู่รักทรงอิทธิพล
ครับผม
อ่า
อ่ารู้สึกไงบ้างคะ
ฉายา
ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนะครับ
คู่รักทรงอิทธิพลเลยค่ะ
ครับก็ดีใจครับผมดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับที่ สุดท้ายแล้วเวลาเราอยู่กับพี่เขามันก็ happy เนาะแล้วถ้าเกิดไอ้ความ happy ตรงนี้มันอย่างที่ผมเคยพูดไปมันสร้างความ happy ให้กับใครหลายๆคนได้แล้วก็รู้สึกยินดีอยู่แล้วครับ
แล้วคู่เราคิดว่าคู่เราทรงอิทธิพลไหมคะ
อะไรนะฮะ
ทรงอิทธิพลไหมคะ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันครับ
ใช้คำว่าคู่รักได้แล้วใช่ไหมเขาใช้คำว่าคู่รักเรารับไหมคำนี้
อะไรนะฮะ คู่รักใช่ไหมครับ เรารักแน่นอนครับผมแต่
เออ
ก็ครับผมใช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันแต่
ไม่ติดใช่ไหมครับสำหรับตัวนนท์
ไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยครับผม
เออ
แต่ว่าตอนนี้พูดว่าเป็นแฟนได้เต็มปากไหมคะ
ค่ะ
ยังไม่ใช้คำว่าสถานะเป็นแฟนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ายังเหมือนเดิมครับทุกอย่างไปในกำลังไปในทิศทางที่ดีครับ
ค่ะ
หวานไม่ตกนะคู่เรา
ยังไม่ตกครับ
อืม
ที่หมอช้างบอกว่าเมษายนแต่งแล้วจะดีแล้วหนูบอกว่าจริงๆเอามันเร็วไป
ผมมองว่าอันนั้นก็อาจจะเร็วเกินไปสักนิดหนึ่งครับผมคือเราก็ไม่ได้อยากให้ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้เร็วเกินไปจนรู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ดูดีๆกันเลย
ยังไม่ได้เตรียมเลย
ตอนที่เขาทักตกใจปานนท์ที่บอกว่าเมษาปีหน้าเลยต้องดีเพราะมันเป็นดวงหนุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ผมมองว่ามันเป็น การแซวๆมากกว่าครับซึ่งถ้า
เออ
ก็เป็นแนวทางสำหรับคู่อื่นละกันที่รู้สึกว่าใช้เวลากันมาเหมาะสมระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับ คู่เหล่านั้นไปนะครับแต่สำหรับ คู่ของผมกับพี่เขาเนี่ยอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับ
นิดนึง
สักพฤษภา
เอ นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเมษาเป็นพฤษภา
<laughs> ได้ครับ ครับก็เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมแน่นอน
ส่วนตัวมีความเชื่อไหมครับเกี่ยวกับเวลาใครทักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ไปทำบุญหรือแก้ตามเนี่ยมีความเชื่อกับตัวนนท์อะไรอย่างเงี้ย
ความเชื่อในเรื่อง
หมายถึงว่ามีเวลามีคุณหมอดูมาทักอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเรื่องหมอดูเรื่องนี้ไหม
อ๋อ
เออ
ไหว้แก้
ผมว่าคือส่วนตัวผมเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราก็จะฟังไว้เพื่อความสบายใจครับ
อ๋อ เอาฟังหูไว้หู
ค่ะ
ผมแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนเป็นลบ เราก็จะก็ฟังไว้เหมือนกันเป็นถือว่าเตือนเอาไว้เตือนใจมากกว่าครับผมแต่คงไม่ได้แบบโอ้โฮ
ได้คุยกับ
ฉันต้องทำอย่างงี้ตามเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ค่ะ
ได้คุยกับพี่แอฟบ้างไหมครับอยู่ดีแบบว่าโอ้มีหมอดูมาทักว่า ถ้ามีข่าวดงข่าวดีพี่แอฟว่าไงบ้าง
จะแต่งแล้วคนเชียร์เหลือเกิน
เขาเห็นด้วยกับผมอยู่แล้วครับคือเรื่องความแบบอ๋อถ้าเมษานี้มันก็คงจะเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าสถานะเราก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลยนะครับทุกอย่างมันก็เลยต้องให้มัน
อ๋อ เร็วไป อืม
ดูให้เหมาะสมกว่านี้ก่อนนะครับ
มันยังมีความเขินอายไหมครับที่คนยังจับตามองเวลาจะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความหวานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองว่า ผมมองว่าเวลาเราไปไหนกับพี่เขาเรามีความสบายใจนะครับยิ่งเราพูดกับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้ต้องปิดบังอะไรนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไร
อย่างที่ผ่านมาขออนุญาตถามไป ร่วมทำบุญกับครอบครัวพี่แอฟทำบุญ100 วันคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศได้เจอครอบครัวของเขา
100 วัน ใช่ครับ ก็มันก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรอย่างที่เห็นในภาพเลยก็จะมีตัวพี่หมีนะครับพี่เปิ้ลเป็นผู้จัดการพี่แอฟนะครับแล้วก็ตัวพี่แอฟแล้วก็น้องปีนะครับแล้วก็
อืม
พวก ผู้ใหญ่ที่ทางพี่แอฟดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นกันเองมากๆนะครับแล้วก็ทำบุญเสร็จก็กินข้าวพูดคุยอะไรกันครับผม
อืมก็ถือว่าอบอุ่นสบายใจได้เลย
อบอุ่นครับสบายใจ
แล้ว
เขาให้
แล้วก็มีกิจกรรมที่พี่สาวกับน้องสาวเราไปทำกับแม่แอฟแล้วก็น้องปีด้วย
ครับใช่ๆก็ บินกลับมาวันที่3เนาะแล้วก็เลยเตรียมของขวัญไว้แล้วแหละวันที่4ก็เลยชวนไปกินข้าววันเกิดแล้วก็ คืออย่างที่ทุกคนรู้แหละผมชอบเล่นบอร์ดเกมเนาะแล้วเผอิญร้านบอร์ดเกมมันอยู่ใกล้กับร้านอาหารพอดีผมก็เลยชวนน้องปีกับพี่แอฟเขาเล่นบอร์ดเกมไปด้วยแล้วก็เลยจัดเซอร์ไพรส์วางของขวัญไว้แล้วก็
อืม
เข้าไปให้เซอร์ไพรส์น้องปีครับ
เป็นถือเป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกันได้ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่ามีแล้ว
ทั้งครอบทั้งสอง
กิจกรรมอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกครับก็จริงๆเคยมี เล่นด้วยกันมาแล้วแต่ครั้งนี้ก็คือเหมือนเล่นด้วยกันอีกแต่ก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งแรก
อืม
เป็นการลงภาพครั้งแรกว่าแบบว่าเออเป็นสถานะ
ทุกคน ใช่ ใช่ครับใช่
คนแซวเยอะไหมครับ
ก็ ผมว่ามันก็มีบ้างมีบ้างครับ
ชินยังไงเพราะว่าเพื่อนพวกเพื่อนดาราเพื่อนพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีการแซวอยู่โดยเฉพาะพ่อหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบต้องนนกุลนนกุลอะไรอย่างเงี้ยมีคำถามในรายการเล่น
ก็ ผมรู้สึกยินดีมากกว่าเพราะว่าหลังจากไม่ว่าเราจะแซวอะไรกันหน้ากล้องเนาะพอเสร็จแล้วเราก็เขาก็จะพูดว่าแบบเออยินดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะอย่างเงี้ยทุกๆคนเลยแล้วเราก็รู้สึกยินดีมากๆครับ
อ่า ยินดีเหมือนไอ้นี่เลยเนาะเหมือนว่าเราจะมีข่าวดีเลยเนาะ
จะแต่งแล้วอะไร
หวังว่าครับหวังว่า
ก็คือน้องนนท์สนิทกับน้องปีเยอะ
ครับคือต้องพูดอย่างนี้แล้วกันเราเพิ่งได้รู้จักกับทางพี่เขาและน้องปีได้ไม่นานเนาะ
อืม
แต่ที่เราสัมผัสได้มากๆเลยเป็นข้อเท็จจริงเลยคือน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนจริงๆส่วนตัวเราก็ ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกว่าเราสนิทกับน้องปีที่สุดหรือยังอันนี้ก็ต้องอาจจะให้น้องปีมาพูดเองนะครับแต่ว่าพอเขา
เนี่ยเออ
friendly กับทุกคนเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อดีเป็นอัธยาศัยที่เอ้ยไม่ใช่สิเป็นบรรยากาศที่เรารู้สึก ดีดีมากๆที่เวลาเราได้อยู่กับน้องเขาหรือว่าพี่เขาด้วยกัน
มีให้คำปรึกษาอะไรไหมคะแบบพูดคุย
คำปรึกษา
อย่างเช่นแบบเดี๋ยวน้องปีจะออกอีเวนต์พรุ่งนี้วันเด็กแล้วอะไรเงี้ยค่ะได้แบบคุยกับพี่แอฟไหมว่าน้องปีจะ
ครับ โอ้
ยังไม่ทราบ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเรื่องนี้
แล้วมี plan ไปแบบฉลองวันเด็กให้น้องปีอะไรอย่างงี้มีนัดกันมาบ้างไหม
อันนี้ยังเหมือนกันครับยังเดี๋ยวต้องคุยกับพี่เขาอีกทีครับเพราะเหมือนตัวพี่เขาก็อาจจะมีงานใดๆประปรายครับผม
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือ
พี่แอฟล่าสุดเล่น TikTok แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ครั้งแรก
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้เราบิวเหรอคะ
ไม่บิ้วไม่บิ้วคือผมเคยบิ้วไปแล้วครับบิ้วตั้งแต่สมัยตอนถ่ายหารักด้วยใจเธอด้วยกันแล้วว่าเฮ้ยพี่เปิดสิครับคนน่าจะรอดูพี่เต้นอะไรอย่างงี้เยอะนะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับอยู่ๆวันนี้พี่เขามาเปิดผมก็แอบงงเหมือนกันว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ดีครับถือว่า
เออยังไง
ตาม trend ทันสมัยนะครับผม
เออ
มีชวนกันเต้นไหมคะ
แล้วแม่ ใช่
อะไรนะครับ
มีชวนกันเต้นไหมคะ
จะคนรอลุ้นแบบมาเต้นด้วยกัน
ใช่
คอนเทนต์
จะมีไหมครับ
เพราะว่านนท์ก็เต้นบ่อย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมก็ยังไม่แน่ใจครับผม
ค่ะหลายคนแซวบอกว่าถ้าจะทำคอนเทนต์นะทำไมแบบบอกว่าแม่แอฟเราควรจะมาพี่แอฟควรจะมาหานนท์ถ้าจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็
มาปรึกษา
มาปรึกษา
ยินดียินดีอยู่แล้วครับยินดีอยู่แล้วครับก็มาเลยครับพี่เดี๋ยว
ถ้าวิเคราะห์พี่แอฟควรทำคอนเทนต์อะไรคะใน TikTok ให้วิเคราะห์หน่อย
อืม
พูดคุยหรือว่า
ก็เต้นกับผมก็ได้ครับหรือไม่ก็เต้นอะไรง่ายๆเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกับพี่เขาจะเหมือนอย่างหนึ่งคือ
เออ
ก็เต้นแบบง่ายๆได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปเต้น cover แบบฟู่ฟั่บอาจจะไม่
ไม่แน่นะอาจจะแบบ
ไม่ได้ฝึกมาครับผม
อืม
คิดว่า skill พี่แอฟก็คือให้100%ให้เท่าไหร่คะในการเต้น
เต้นแบบผมใช่ไหมครับถ้าเต้นแบบผม100%แน่นอนครับผมใช่เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ผมเคยเล่นกับพี่เขาก็พูดรอบเดียวพี่เขาก็ทำได้เลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับไม่ได้ครับผม
ค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ